ซ้อมเบิ่งโดนเติบเจ้าบ่ใส่เกิบโอ้โอ้โอ้ รถไอซ้อนมาสามมันใจตอนนี้เธอนั่งดีๆมันคงได้สี่คน
สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มาพ้อกันนี่แหละพี่น้องกับช่อง Blue Eye YouTube เนาะ มื้อนี้ฮะมีเพลงทางฝั่งไทยมา reaction ให้เบิ่งพี่น้อง เพลงนั้นมีชื่อว่าเพลง ให้อ้ายไปส่งเด้อ คนร้องก็คือนุกธนดลเนาะ featuring กับไผบัดนี้ T-Rex บ่เออ T-Rex เพลงเพิ่นเพิ่งปล่อยมาเมื่อสองวันที่แล้วพี่น้องเป็นเพลงมาแรงในสิบห้าพุ่นแล้วบ่ธรรมดาได้เนาะเพลงนี้ถือว่า ร้องสองคนบ่เออเห็นเพลง เอ็ม วี กันนะคุ้นๆนะเฮาบ่ทันในเมืองหรอกพี่น้องมันสิเป็นเพลงลูกทุ่งหรือเพลงหยังไป ไปเมืองกันเลยพี่น้อง ไป ร้านเรา
ดึกดื่นค่ำคืนเจ้ามาคนเดียวให้อ้ายไปส่งบนนอลาดูทรงคือเมาไปตอกเหล้าขาวหรือว่าไปยาวถึงได้มาเจ้าคือเมาแปะอ่อนลงแอแล ซ้อมเบิ่งโดนเติบเจ้าบ่ใส่เกิบโอ้โอ้โอ้ รถไอซ้อนมาสามมันใจตอนนี้เธอนั่งดีๆมันคงได้สี่คน วอนให้ลมนั้นพัดเอาความห่วงใยพี่ให้เจ้าไปขอเธออย่าสับสน โอ้คนเดียวมันหนาวให้อ้ายไปส่งเด้อกลัวเจ้าบ่สำบายให้อ้ายไปส่งเด้อ
มาคุ้นๆนะพี่น้อง
ตอนกลางคืนอย่างนี้มันอันตรายจะอยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมารับ ขอดึกดื่นอย่างนี้ให้อ้ายไปส่งนะ ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีระหว่างทางตัวอ้ายรับประกันจะไม่หลอกฝันให้ตัวเจ้านั้นเข้าใจว่าอ้ายมันอยู่บ่ได้ ถ้าปล่อยเจ้าไปมันดูบ่คือ รถไอซ้อนมาสามมั่นใจตอนนี้เธอนั่งดีๆมันคงได้สี่คน วอนให้ลมนั้นพัดเอาความห่วงใยพี่ให้เจ้าไปขอเธออย่าสับสน คนเดียวมันหนาวให้อ้ายไปส่งเด้อ กลัวเจ้าบ่สำบายให้อ้ายไปส่งเด้อ ตอนกลางคืนอย่างนี้มันอันตรายเธออยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมารับ ขอดึกดื่นอย่างนี้ให้อ้ายไปส่งเด้อ ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีระหว่างทางตัวไอ้รับประกันจะไม่หลอกฝันให้ตัวเจ้านั้นเข้าใจว่าอ้ายมันอยู่บ่ได้ ถ้าปล่อยเจ้าไปมันดูบ่คือ โตอ้ายก็อยากสิไปส่งน้องนะเบิ่งเวลาอยู่นาฬิกาตีสองรถอ้ายซ้อนมาสามมันใจตอนนี้เธอนั่งดีๆได้สี่คนวอนให้ลมนั้นพัดเอาความห่วงใยพี่ให้เจ้าไป ขอเธอนั้นจงเข้าใจว่าในตอนนี้คนเดียวมันหนาวให้อ้ายไปส่งเด้อ กลัวเจ้าบ่สบายให้อ้ายไปส่งเด้อ ตอนกลางคืนอย่างนี้มันอันตรายเธออยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมารับ ขอดึกดื่นอย่างนี้ให้อ้ายไปส่งนะ ไม่ต้องกลัวอะไรไม่มีระหว่างทางตัวไอ้รับประกันจะไม่หลอกฝันให้ตัวเจ้านั้นเข้าใจว่าไอ้มันอยู่บ่ได้ ถ้าปล่อยเจ้าไปมันดูบ่คือ คนเดียวมันหนาวให้อ้ายไปส่งเด้อ กลัวเจ้าบ่สำบายให้อ้ายไปส่งเด้อ ตอนกลางคืนอย่างนี้มันอันตรายจะอยู่ตรงนั้นยังไม่มีใครมารับ ขอดึกดื่นอย่างนี้ให้อ้ายไปส่งเด้อ ไม่ต้องกลัวอะไร
จบไปแล้วครับ ถือว่าเพลงนี้ม่วนหลายพี่น้องม่วน ที่แรกก็คิดว่าจะเป็นแนวลูกทุ่งลูกทุ่งอะนะ มาเมืองแล้วบ่แม่นลูกทุ่งพี่น้องแต่ ลูกทุ่งผสมสตริงเขาสิเรียกว่าหยังเนาะ <laughs> ไผบอกไผหูบอกเด้อเพลงแนวนี้ ถือว่าม่วนม่วนหลายอ่า นุกธนดลเออกับทีแล็กเออม่วนม่วนม่วนเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่ ถือว่า เอ็ม วี เพิ่นก็แนวแบบไปเที่ยวนะไปเจอกันไปสี่คนนะ <laughs> จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาในเด้อพี่น้องเด้อและมีเพลงใหม่เฮาสิมา reaction ให้เบิ่งอีก ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้เฮาในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจังไดก็ ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับสบายดี